สวัสดีค่ะแล้วก็กลับมาเราก็จะสัมภาษณ์น้องตั้มนะคะ
ครับผม
เพราะว่าน้องตั้มก็คือเป็นบุคลากรหนึ่งที่เคยอยู่เมลเบิร์น
ครับผม
แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่นิวซีแลนด์จนกระทั่งตอนนี้น้องตั้มก็คือได้
นิวซีแลนด์ครับ Residency แล้วนะครับ
Resident แล้วที่นิวซีแลนด์เราเริ่มมาถามว่าทำไมน้องตั้มถึงวันนั้นย้ายตัดสินใจย้าย
หลักๆเคยคือไม่มี visa นะ
visa หมด
visa หมด <laughs> visa ออสเตรเลียหมดแต่ตอนนั้นเราก็คิดแล้วว่า visa ที่ออสเตรเลียมันดูยากณ
ยากกว่า
back then อะ
ณตอนนั้น visa ยากกว่า
ณตอนนั้นรู้สึกว่ามันดูแบบ path ในการได้ PR มันก็มี ชัดเจนอะแต่ว่า requirement ต่างๆที่ไปถึงจุดๆนั้นอะ มันดูลำบากก็อย่างเรื่องภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย
อืม
คนที่จะยื่น skill ต้องมีอย่างต่ำแบบ8หรือ9 IELTS Academic ซึ่ง
มันบ้าไปแล้ว
คน native ปกติยังทำไม่ได้เลยหรือเปล่า
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้
<laughs> ใช่
อืม
ซึ่งเราก็แบบเป็นคนไทยอะเนาะเขาต้องการคนหรือต้องการอะไรไปเป็น PR หรอ
เหมือนเขาตั้งเหมือนตอนนั้นคือมันเป็นก่อนโควิดเนาะมันก็เป็นช่วงที่แบบว่าเขาก็ค่อนข้างสกรีนคนมากแล้วมันยากมากอะไรเงี้ยน้องตั้มก็เลยตัดสินใจไปเรียนต่ออะไรคะ
อืม อืม ใช่ อืมอืมอืม ใช่ อืม เรียนต่อวิศวะเนี่ยนะครับแต่ก่อนหน้านั้นมันเราเพราะเราโชคดีด้วยตอนที่เราได้ Working Holiday ของออสเตรเลีย
อืม
เราก็ยื่น Working Holiday New Zealand ได้ด้วยในเวลาเดียวกันซึ่งแล้วตอนนั้นมันจะมี gap 1 ปีที่สามารถเราอยู่นอกประเทศได้อะ
อืม
เราก็มาอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วเราค่อยไปนิวซีแลนด์แล้ว
อ๋อก็คือปีแรกก็เลยไปนิวซีแลนด์ด้วย
ใช่
working holiday
ได้ Working Holiday ก่อนครับ
ทำงานเก็บตังค์ไถนาก่อน
ทำงานเก็บตังค์ไถนาเหมือนตอนอยู่ออสเลย7 วัน 7 คืนจน พอเรารู้ว่าเออเรากลับไปอยู่ไทยไม่ได้แล้วตอนนั้นเราอยู่นอกประเทศมา2 ปีแล้วเนาะมันก็มีอารมณ์แบบว่า
เออ
เรานึกภาพตัวเอง
กลับไปอยู่ตรงนั้นไม่ออก
กลับไปอยู่ไทยไม่ออกแล้ว
ใช่นี่เพิ่งขนาดว่าเพิ่งมาอยู่แค่2 ปีนะ
ใช่แล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันถามว่ามันต่างกันในทางที่ดีไหมมันก็แต่หมายความว่าเราชินกับ
อืม
ทุกอย่างณตรงนั้นแล้ว
ไลฟ์สไตล์เรามันชินไปแล้วอืม
ซึ่งเราก็คิดว่าถ้าเรากลับไปอยู่ไทยเราก็มองภาพตัวเองแบบว่าเราต้องทำอะไรกลับไปทำงาน full time มันจะมีความสุขไหม
อืม
เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปอะเราก็ไม่ชอบการเดินทางไปทำงานตอนอยู่ไทยเพราะทุกอย่างมันดูแบบไม่ schedule อะ
อืม
มันอยู่ที่ดวงอะ
ใช่
ใช่
รถอย่างรถเมล์ก็คือผีบ้าผีบอก
ใช่ ใช่
วันนี้เกิดไม่มีรถเมล์กูพลาดไปรอบนึงไม่รู้จะมาอีกรอบนึงเมื่อไหร่มัน
อืม อืม
plan ชีวิตไม่ได้เลย
ใช่ วันไหนฝนตกแบบน้ำท่วมเราก็จะแบบหมด option ในการเดินทางกลับบ้านทันทีซึ่งมันเป็น standard ที่แบบคนหนึ่งคนที่อยู่ในณตรงนั้นอาศัยอยู่ตรงนั้นมันควรจะได้ความสะดวกสบายหรือเปล่า
ใช่คือทำงานมาก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเรายังต้องมาเดินทางอีกมันค่อนข้างเหนื่อยมาก
ใช่ ใช่ นั่นเป็นจุดหลักๆเลยที่เราว่าเออเรามองภาพตัวเองให้มีชีวิตอย่างมีคุณภาพที่ไทยไม่ได้
<coughs> เออ
เราก็เลยตัดสินใจเรียนต่อวิศวะที่นิวซีแลนด์หลังจากเราจบ Working Holiday Visa และใช้เงินเก็บทั้งหมดที่เราทำงาน
ล้มละลาย <laughs>
เป็น ก็คือถ้ามองกลมๆก็คือตีไปที่ 20,000 ดอล400,000ถึง500,000 บาท
นี่คือเรียนโทเหรอ
เป็น graduate diploma
ในภาคส่วนของเสียงอะค่ะคือช่วงนี้บอกว่าเราถ่ายอยู่ที่ตลาดเรานั่งกินกาแฟอยู่ในตลาดดังนั้นเสียงก็อาจจะดังนะคะ
แบบซึมซับ บรรยากาศเมลเบิร์น
บรรยากาศของเมลเบิร์นใช่อะเสร็จน้องตั้มก็มาเรียน
ครับเรามาเรียนเป็น
อะไรคะ
engineering technology ครับ มันก็จะไม่เหมือนกับ engineering ปกติทั่วไป มันก็จะเป็นเน้นการลงมือทำมากกว่า engineering degree ที่เป็น engineering เฉยๆแล้ว
คือเน้นภาคปฏิบัติมากกว่าทฤษฎี
ใช่แต่ว่าถามว่าเราสามารถหางานวิศวะได้ไหมก็ได้ เพราะว่ามันก็ ถือว่าเข้าเกณฑ์ professional engineer ของประเทศนั้น
ไม่แต่ anyway คือกลายเป็นเพราะว่าน้องตั้มมาเคยมีประสบการณ์มาอยู่แล้วด้วยจากที่ไทยต้องแนะนำก่อนว่าน้องตอนอยู่ไทยน้องตั้มทำงานอะไร
ๆใช่ครับใช่ใช่ใช่ ตอนอยู่ไทยก็เป็นวิศวกรเนี่ยนะครับ ก็คือออกแบบงานระบบปรับอากาศระบายอากาศ ก็คือทำอยู่ไทยประมาณ3 ปี
อืม
ขอบคุณประสบการณ์ตรงนั้นด้วยเพราะทำให้เราได้งานที่ตรงสายเขาก็ดูว่า
<laughs> เราเคยมีประสบการณ์มาก่อน
เราเคยมีประสบการณ์มาก่อนแล้วคืออย่างสายที่เราจบอย่างเงี้ยเราเป็น
อืม
mechanical engineer ใช่ไหมมันกว้างแล้วมัน broad มาก ถ้าเรามีประสบการณ์ specific ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยเรามาหางานที่มันถูกจุดแล้วเป็นงานที่ broad เหมือนกันอย่างงานที่เราทำก็คืองานเกี่ยวกับ building ใช่ไหม
อืม
มันก็เป็นงานที่ไม่มีวันจบเพราะว่า building มันขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เขาก็ต้องการคนเรื่อยๆ มันก็เป็นการวางแผนของชีวิตเหมือนกันว่า
โอกาส อืมอืมๆๆ
เราทำอะไรมาเราเรียนต่ออะไรเรายัง enjoy กับตรงนั้นไหมถึงเราไม่ enjoy แต่ว่ามันทำให้เรามีชีวิตอยู่ต่อได้ไหมเราก็ต้องเลือกจะไปต่อ
ใช่นี่สำคัญนะเพราะว่าหลายๆคนน่ะชอบมาบอกว่าแบบไม่อยากทำงานที่เรียนจบมาแล้วอยากจะแบบไปเป็นเชฟอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม อืม
คือใช่คือถ้าสมมุติว่าเรายังเด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบสมมุติเราเรียนจบมาแล้วเราอยากไปเป็นเชฟเลยอย่างเงี้ยเข้าใจแต่ถ้าสมมุติเราเริ่มสักแบบ27
อืม
28เริ่มจะไปนิดหนึ่งแล้วแล้วถ้าเราตัดสินใจว่าเราจะมาเรียนเชฟอย่างเงี้ยคือต้องคิดจริงๆว่าเฮ้ยเราแบบใจรักจริงๆนะเว้ย
ใช่ อืม เราโอเคไหมอืม
เออ เพราะว่าไม่งั้นน่ะกว่าจะเรียนจบกว่าจะทำงานกว่าจะทำทุกอย่างอะไรเงี้ยมันคือมันนับหนึ่งใหม่หมดเลยแล้วมันค่อนข้าง เหนื่อย
เหนื่อย
แล้วพวกเนี้ยงานพวกเนี้ยบางอย่างอะมันเป็น physical job อะ
อืม
มันความเหนื่อยความแก่มันมีจริงว่ะ <laughs>
แล้ว passion เราจะหายไปจากณตรงนั้นเยอะมากแล้วอย่าลืมนะว่าเมื่อเรามาต่างประเทศอะ
ระวังเหนื่อยใช่ๆๆ
เราต้องนับหนึ่งใหม่เราเป็นคนที่ไม่เคยมีตัวตนณจุดนี้มาก่อน
ตรงนั้นใช่ๆๆ
เราจะมองว่าเราเฮ้ยเราดีเราเลิศมาจากไหนจากไทยพอเรามาถึงพื้นต่างประเทศปุ๊บอะเราคือศูนย์
อืม ใช่
ถึงเราจะมีประสบการณ์ที่แบบ specific มากๆเฉพาะมากๆ
อืม
แต่เราทำงานที่ไทยมันไม่ qualify ที่นี่
มันไม่เหมือนที่นี่อยากจะให้น้องตั้มเล่าว่าแบบเออตอนที่ไปเรียนแล้วก็กว่าจะเรียนจบ
อือหือ
แบบมันมีปัญหามีอุปสรรคหรือว่าเป็นยังไงบ้างไหม
แรกๆเลยนะหลักๆเลยที่คนไทยเราไม่เคยได้เรียนตอนเราอยู่ประเทศไทยก็คือการให้ reference คนที่เขาใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักอ่ะเขา serious เรื่องการให้ reference มากมากๆถึงมากๆในเมื่อการเราทำ assignment หรืออะไรก็ตามที่เราต้อง quote คำพูดหรือ quote อะไรสักอย่างที่มาจาก research ที่มันมีมาอยู่แล้วอ่ะ
อืม
เราต้องให้ reference ณตอนจบทุกๆ sentence และต้องถูกกฎของการให้ reference ด้วย ซึ่ง สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ประเทศไทยไม่เคยสอนเด็กในโรงเรียนและมหาลัยเลย
เออจริงไม่รู้นี่ฟังแล้วก็คือไม่รู้นะเนี่ย
ที่เนี่ยเขาจะซีเรียสเรื่องการ
ลิขสิทธิ์หรืออะไรอย่างเงี้ยเหรออืมอืมอืม
plagiarism มากๆ เราจะลอกการบ้านใครและอัปโหลด ไปเลยไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราอัปโหลดด้วยการลอกหรือแค่ไม่ใช่การลอกนะ แค่การเขียนนะการตอบเป็นทำนองเดียวกันนะมันก็ถือว่าเป็นการ plagiarism
หรอ
แล้วถ้ามันเกิน 20%ของใครสักคน แม้ว่าจะเป็นเพื่อนในคลาสหรือเป็นคนที่ เคยทำ research เรื่องคล้ายๆเรามาอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าทำนองงาน assignment ของเราไปตรงกับสิ่งที่มีอยู่แล้ว
จริตที่เขาให้มาเออ
20%เราตก
ไม่แต่ของน้องตั้มคือเรียนเป็นแบบ diploma เองอะมันแบบมันแบบมันจริงจังเบอร์นั้นเลยเหรอ
เพราะมันซีเรียสเพราะว่าถึงเราจะเป็น graduate diploma แต่มันเป็น engineer
อ่า
มันก็เป็น specific ที่ว่าเราก็ต้องคิดอะไรสักอย่างขึ้นมาที่เป็น
ใหม่ขึ้นมาอืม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 
innovation เพราะฉะนั้นเราจะแบบไปก๊อป มาเลยก็ไม่ได้ มันก็ต้องแบบมี way ที่เราต้อง คิดอะไรใหม่ๆ เพื่อจะเอาไป apply อะไรกับประเทศเขา
หางาน
อ่ะฮะ
หลังจากเรียนจบอะไรเงี้ยยากไหม
สำหรับเราเนี่ยเราใช้เวลาทั้งหมด 7 เดือนในการได้งานวิศวะ เราได้ visa หลังเรียนจบ 2 ปี visa หลังเรียนจบก็คือเป็น
อืม
Open Work Visa ซึ่งเราสามารถทำอะไรก็ได้
อืม
ทำงานไม่ตรงสายก็ได้ จะไปเสิร์ฟ
ภายใน 2 ปี
ภายใน 2 ปีเราก็ต้อง
อืม
แต่เพราะเรามีแผนแล้วไงว่าเราต้องทำอะไร เราต้องได้งานก่อน
อืม
ภายในปีแรกที่เราได้ post study work visa เพราะว่าเรามีแผนที่จะยื่น
อืม
permanent residency จาก skill พอจบปุ๊บเราไปทำงานโรงงานก่อน เพราะตอนนั้นเรา ตอนเราเป็นนักเรียนอะเราทำเงินมากไม่ได้เยอะ แล้วทีนี้พอเรายื่น post study อะเขามีเงิน requirement ในการยื่น visa ที่ 5,000 ดอล
อ่า
แต่ตอนนั้นเรามีแค่แบบประมาณ 3,000 ดอลเราก็ไม่พอเนาะเราก็ต้องไปทำงานแรงงานก่อนเพื่อแบบเก็บเงินเพื่อไปยื่น visa ตรงนั้น
เอาเงินไถนาไปไถนาก่อนไปไถนา
แล้วก็แบบทำงานคือมัน6วันแล้ว6วันวันละ10ถึง12ชั่วโมงอะ
โหหนักมากนะ
แล้วเป็นงาน physical ล้วนๆทำงานโรงงานเราน้ำหนักลงไปแบบ5-6โลภายในแบบ2อาทิตย์อะเพื่อแบบเก็บเงินยื่น
อืมอันนั้นคือทำงานโรงงาน
visa
ทำอะไรในโรงงาน
เป็นงานเป็นโรงงานสลัด แต่คือเราต้องทำมันกับ machine ที่แบบโปรยสดลงมาใส่ถุงแล้วแบบ quality check เหมือนกันว่าแบบเอ้ยถุงมันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราต้องแบกแบบ pallet เยอะๆ แล้วช่วงนั้นอ่ะเราก็จะไปเอาเวลาไปหางานวิศวะไม่ได้เลยเพราะว่ามันงาน 6วัน
หมดปัญญา <laughs>
งานมัน6 วันแล้วเราว่างแค่วันอาทิตย์สุดท้ายเราก็คิดว่าเราจะเสียเวลาตรงนี้นานไม่ได้ เรามีแผนแล้ว
ว่าเราจะอยู่ที่นี่
เรามี time frame แบบ fix แล้วว่าเราต้องได้ภายในเท่าไหน
อืม
เพื่อที่จะเราเอาตัวเข้าไปอยู่ใน
industry ให้เร็วที่สุดอืม
skill ใช่เราก็เลยออกจากโรงงาน
อืม
ใน 3 เดือนที่เราได้ทำแล้วเราก็ย้ายเมืองจาก Auckland ไปเวลลิงตันเพราะว่าตอนนั้น requirement ของ skill migrant อะ
อืม
เราจะได้แต้มในการยื่น visa มากกว่าถ้าเราอยู่ทำงานนอก Auckland
หรอ
ใช่ จะได้ 50 แต้มแบบฟรีๆไปเลย เราก็เลยเก็บสัมภาระทุกอย่างไปเวลลิงตันแบบไม่คิดเลย
ไปเวลลิงตัน
เพราะว่าเรา
แต่ตอนนั้นคือยังไม่ได้งานด้วย
ตอนยังไม่ได้งาน แต่คิดว่าเราสามารถเริ่มชีวิตใหม่ได้ไงทำไมเราแบบเราไปลองก่อนไม่ได้หรออะไรเงี้ยจะรออะไรอะไรเงี้ยมันในเพื่อ
<chuckles> อ่า อืมอืม
เวลาเราจำกัดแล้วอะเราก็ไปเลยเราไม่ต้องรอเวลาเราก็สร้างโอกาสให้ตัวเองดีกว่าไหมอะไรอย่างงี้
อ่า ไม่มีอะไรจะเสีย อ่า
มันก็เป็นจุดดี เพราะว่าเราก็เป็นตัวคนเดียวเนาะเราก็ไม่ได้มีแฟนอะไรตอนนั้นอะเราก็แบบบินไปเลย แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่หาที่พักตอนนั้นก็อยู่ backpacker แล้วก็เริ่มงานก็หางานพาร์ทไทม์ไปก่อนแบบตามร้านอาหารที่
อืม
ให้เวลาเราไปสัมภาษณ์และสมัครงานได้แล้วก็ทำงานร้านอาหารไปประมาณเดือนนึงแต่ในระหว่างนั้นนะเราสมัครงานทั่วนิวซีแลนด์เลยนะไม่ใช่แค่ที่เวลลิงตันหรือที่ Auckland สมัครทั่วประเทศแล้วดวงเราก็ให้ได้กลับมาอยู่
ได้ ไม่ใช่แค่เวลลิงตัน อืม
Auckland แล้วก็ได้งานที่ Auckland
เอาจริงเหรอ
เราได้งานที่โอ๊กแลนด์
ไม่แต่แล้วสุดท้ายก็แปลว่าแต้ม50แต้มนั้นเราก็คือถือว่าไม่ได้อ่า
เราไม่ได้แต่ว่า มันก็ดีกว่าที่เราได้งานมาก่อนเพราะตอนนั้นเราต้องการได้งานมากกว่าเราบินกลับมา Auckland ด้วยความหวังที่ว่าอ่ะมันก็ยังมีโอกาสที่นายจ้างจะสปอนเซอร์ visa ทำงานเราหลังเรียนจบเอ้ยหลังจบ
อ่า
visa work post study อะเนาะ
อ่า
แล้วก็ไปก่อน
จะบอกว่าเออเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่ย้ายมาอยู่เมืองนอกอะไรเงี้ยคือบางทีแล้วเรายึดติดอยู่กับเมืองเราเห็นแบบคนไทยหลายคนเลยอะแบบไม่อยากย้ายเมืองติดเมืองอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วแบบต้องถามตัวเองดีๆว่าอะไรคือสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆถ้ามันไปตรงนั้นแล้วมันทำให้เราได้โอกาสที่ดีกว่าหรือทำให้เราได้ PR อะไรเงี้ยแล้วเราอยากจะได้
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
PR เราก็ต้องไปสุดท้ายเพื่อนหรืออะแฟนบางคนก็อาจจะไม่ทำให้เราได้ PR เหมือนกันนึกออกเปล่าเออ
จริง ควรจะมีแบบวางแผนให้กับตัวเองมันให้มันชัดและเคลียร์ที่สุดว่าเราต้องการอะไรแล้วทำ
ใช่
ภายในเวลาอะไร
ที่มันจะได้
ใช่ลงมือทำไปเลยเพราะว่าอย่าลืมว่าเราอะมาจากประเทศอื่นเราไม่มีตัวตน
อืม
<laughs> จน เรา วางแผนที่จะยื่น work to resident จาก engineer
อืม
มีปัญหาอย่างหนึ่งที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราคือหนึ่ง ไม่หนึ่งอะปัญหาหลักกันดีกว่า
อ๋อ
<laughs> ในการสมัครเป็น professional engineer ที่นิวซีแลนด์นะเนาะมันก็ต้อง
อืม
prove your qualification
อืม
จาก bachelor degree ซึ่ง bachelor degree ที่เรามีจากประเทศไทยอะเราจบจากเกษตรศาสตร์อะเนาะที่ประเทศไทยในหัวเราคิดว่าเอ้ยเกษตรศาสตร์แบบคณะวิศวะมันก็เอ้ยมันก็ดีมันก็
อ่า ก็ make sense เออ
rank ต้นๆของประเทศแต่ไม่มีมหาลัยในไทย ที่เปิดคณะวิศวะแล้ว
qualify
meet qualify by Washington Accord ทำงานในระดับเดียวกันประเทศไทยไม่อยู่ใน Washington Accord ไม่ว่าคุณจะเรียนเกียรตินิยมจบจุฬาหรือ มหาลัยใดๆที่ top ในประเทศไทย
ไม่มีผล
คุณไม่ qualify ใน international qualification ของ Washington Accord
แล้วทำไงอ่ะ
ในเมื่อคุณย้ายไปอยู่ประเทศใดที่เขา require ว่าคุณต้องเป็น professional engineer by Washington Accord แล้ว you มี
อ่า อ่า
bachelor degree in Thailand
มันไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
คุณสมัครไม่ได้
<laughs> เออว่ะอันนี้ปัญหาใหญ่จริง
คุณสมัครไม่ได้
นี่เรื่องใหญ่เลยนะ
และเขาเอาแค่ bachelor นะ master ไม่นับ ไม่ว่าคุณจบ master ที่นิวซีแลนด์ออสเตรเลีย แต่ bachelor คุณไม่ qualify คุณก็เป็น professional engineer ไม่ได้
เฮียจริงปะเนี่ย เฮ้ยเฮียจริงแล้วหลังจากวิบากกรรมนั้นเราทำยังไง
อ่ะ เพราะตอนนั้นอ่ะมันก็มียังมีกฎ visa ตัวเก่าอะเนาะที่เรียกว่า work to residence ถ้าเรา work เราทำงานในสาย
อ่า
skill อ่ะอย่างวิศวะที่เราทำอ่ะเป็นสาย skill
อืมอืม
ที่ require เราต้อง meet Washington Accord <laughs> แล้วเราไม่ meet Washington Accord เราช็อกไปประมาณเดือนหนึ่ง เราไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
เออ
มันมี option ในการที่เราจะได้ professional engineer
แก้กรรมเป็นการแก้กรรมอืม
แก้กรรมโดยการที่เราต้องเขาเรียกว่า knowledge assessment ก็คือเราก็ต้อง prove ว่าเรามี knowledge พอที่เราจะ
ทำงานตรงนี้
สมัครเป็น professional engineer นะ แต่เข้าใจไหมอย่างเราอะเราได้งานตอนอายุแบบ29อย่างเงี้ยแล้วเราไปทำแบบ
อ่า
knowledge assessment ใหม่อะที่แบบ
อืม
มีทั้ง thermodynamics calculus และอะไรศาสตร์ต่างๆ ที่แบบ
เหมือนไปสอบเงี้ยเหรอ
เออเป็นศาสตร์ต่างที่เราแบบเราไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าการทำงานจริงๆอะเราไม่ได้ใช้
อันนี้คือหมายถึงว่าเป็นการสอบหรือว่าต้องหรือว่า
ใช่ เป็นการสอบว่าเทียบว่า
เหมือน skill assessment อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ซึ่ง เราไม่ได้ใช้ วิชานั้นๆในชีวิตจริงแล้วอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราคงพยายามไปถึงจุดนั้นไม่ได้อะ เราไม่มี effort มากพอเพราะเราก็ต้องทำงาน full time อะเนาะเราจะเอาเวลาไหนไป
เออจะเอาเวลาไหนไปติวแคลคูลัส
เริ่มตั้งแต่แบบวิชาแรกที่เราเข้ามหาลัยตอน28อะเมื่อ10ปีที่แล้วยังไงดี แต่เพราะตอนนั้นอะเราเหมือน visa เหลือเกือบ2ปีไง
อ่า
เราก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวมันก็คงมีแบบอะไรสักอย่างที่ inspire เราในการ
อยู่ได้
กลับไปตั้งใจอ่านหนังสือเพื่อสอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็งั้นรอไปก่อนละกันจะทำอีกที่หลังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า
แล้วแต่ประจวบเหมาะ ไม่รู้ว่าโชคหรือชะตาที่ทำให้เราได้มาอยู่นิวซีแลนด์
ฟ้าลิขิต อ่า
ณตอนนั้นเนาะมันยังนิวซีแลนด์ยังปิดประเทศอยู่ และเป็นประเทศท้ายๆเลยมั้งที่เปิดประเทศให้คนต่างชาติเข้ามา
เขาตอนนั้นเป็นโควิดต้องเท้าความว่าตอนที่เกิดเรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมันเป็นช่วงโควิดพอดี
ใช่ ใช่ แล้วนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่เคร่งมาก และเป็นประเทศท้ายๆเลยที่แบบให้คนทั่วไปเข้ามาท่องเที่ยวหรือทำงาน
อืม
ก็เลยประกาศให้คนที่ติดอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์
อ่า
ในช่วงที่เป็นโควิด pandemic ณ ตอนนี้ถือ visa ทำงานที่ถูกกฎหมาย
อ่า
อยู่ในประเทศเกิน 3 ปีทำงานในสาย
อ่า
skill shortage และได้เงินเกิน rate มาตรฐานอยู่ที่ 27 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงณตอนนั้น
อ่าฮะอ่าฮะ
สามารถยื่นสมัคร New Zealand Residency ได้ทันที
<gasps> ก็เลิศมากเลยนะตอนนั้นอะ
ใช่ แล้วรู้ไหม
ใช่ตอนนั้นที่เป็นข่าวก็คือเลิศมากทุกคนก็คือแบบแม่จะโว้ยอย่างเงี้ยเหรอวะ
อืม ใช่ ทุกคนคือตกใจมาก แล้วคือเราอะอยู่ในกลุ่มนั้นที่ตรงทุกๆ ข้อที่เขากำหนด เขาประกาศเมื่อวันที่ 29 กันยา 2021 ใช่ไหม
อ่า อืม
เขาก็เลยเซตวันที่ 29 กันยา 2021 ว่าเป็นเกณฑ์ของทุกอย่าง นับไป
อ่า
3 ปี
ย้อนหลัง
ย้อนหลัง
อ่า
ใครที่มาถึงก่อน 29 กันยา 2018 คือสามารถยื่นได้
อ่า
แล้วรู้ไหม
อืม
เราถึงนิวซีแลนด์วันแรกเมื่อไหร่
เที่ยวอะไร
25 กันยา
<laughs> ดวงคนมันจะได้อยู่เห็นปะดวงคนมันจะได้อะค่ะมันว่ากันไม่ได้จริง
แล้วใครที่ได้งาน skill ก่อนวันที่ 29 กันยา
ๆอ่า
ก็จะได้
ก็จะได้เหมือนกันอ่า
เหมือนกัน เราได้งาน June ก็คือ 2 เดือน 2-3 เดือนก่อนเขาประกาศ
ก่อนหน้า
แล้ว rate มาตรฐานรู้ไหม 27
อ่า
เราได้เงินเดือนขึ้นเมื่อไหร่
อ่าอ่า
1 เดือนก่อนหน้านั้นเป็น 28 คือเราตรง
<chuckles>
3 categories ในยื่นการ resident เลยทำให้เรา
เออจบ
qualify ในการเป็น New Zealand residency
เอาแล้วอย่างเงี้ยภาษาไม่ต้องสอบอะไรแล้วเหรอ
ไม่ต้องสอบภาษาเลย
<gasps>
มันเป็นเหมือนแบบถูกหวยอะ ถูกหวยเขาก็แจกไปเลยแบบเขา
อืม
estimate คนที่จะได้ resident จากตรงเนี้ยคือประมาณ 160,000 คน ซึ่งเยอะมากเลยนะ
เออ
แล้วเราก็เป็นอย่างนั้นที่แบบ เฮ้ย
กูได้
เราได้อะ
<laughs> คือตอนนี้น้องตั้มก็คือได้งานได้ visa แล้ว
ครับ
มีชีวิตอยู่ที่โอ๊กแลนด์
โอ๊กแลนด์แล้วครับตอนนี้ครับ แล้วก็ได้งาน
อืม
full time เป็น mechanical engineer ครับ ก็หลังจากเขาประกาศ visa ใช่ไหมเราก็ยื่น
เออ
visa ไปแล้ว ส่วนใหญ่เนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะรอเท่าไหร่ แต่เพราะว่า volume ของ applicant ที่สมัครไปอ่ะมันเยอะมากเนาะเพราะเขาบอกว่า 160,000 คนอ่ะ
อืม
ตอนแรกเขาก็บอกว่า เออน่าจะ 1 ปี ทุกคนน่าจะได้ visa กันหมดอะไรเงี้ย แต่เพราะว่าประเทศเปิดพอดีหลังจากนั้น
เออ
เขาก็เลยขยับจาก
<laughs>
12 เดือนเป็น 18 เดือน <chuckles>
เราก็เลยตุ่มใจตุ่มต่อม
เราก็เลยจะตุ้มต่อมแต่เราคิดว่าเออเราตรงทุก
ว่าเราจะได้หรือเปล่านะ มันไม่ควรจะไม่ได้
เกณฑ์ เราควรจะได้
อืม
เราก็ได้ภายใน 3 เดือนครับ เราสมัครมีนาเราได้เดือนมิถุนา
ก็เลยยิ้ม
ถือว่าได้เร็วมาก
เร็วเร็วมากจริงเรารู้เลยอะว่าคนที่แบบสมมติว่าย้ายมาอะไรเงี้ยแล้วช่วงรอยต่อของ
อืม
visa อะไรเงี้ยแม่งเครียดนะเว้ยนอนไม่หลับนะเว้ยมันแบบมันจะมีความแบบคิดเยอะแบบ
อืม จริงจริง
ได้ไม่ได้มันจะใช่ไหมวะมันจะได้ไหมวะถ้ามันไม่ได้ขึ้นมาเราจะทำยังไง plan B plan C อะไรเงี้ยคือมันเยอะมันปวดหัวมากอะแล้วพอมันได้มันจะมีความแบบ
อืม อืม ใช่
<sighs> relief อะแบบ
จริงมันเหมือนแบบสิ่งที่เรา work hard for อะ
มันมาแล้วมันจบแล้ว
มันกลับมาแล้วอะ ก็อย่างที่บอกก็อย่างที่เน้นย้ำตั้งแต่ตอนแรกต้นๆคลิปเลยว่า เราควรจะวางแผน โดยการทำ research ด้วยตัวเองก่อนเลยว่าอะไรที่เรียนแล้วอะเราสามารถต่อยอดเพื่อจะไปสู่ PR ได้ บางคนคือเราแค่ดูโรงเรียนจากเอเจนต์แต่เราไม่ได้ดูเลยว่าที่เรียนอะมันคืออะไร
แล้ว career path มันจะไปทางไหนต่อ
ใช่ เราก็ไม่รู้ว่าเราสามารถไปอยู่ณจุดที่เขาต้องการได้หรือเปล่า อย่างที่บอกเพราะ
อืม
เรามาจากไทยเราไม่มีตัวตนนะ แล้วเราจะไปทำงาน
เศร้ามากเลยคำเนี้ย
เราจะไม่เราไปทำงานที่ไม่มี skill อะเราก็จะไม่มี skill ต่อไป
อืม ใช่เช่นปั่น
เนาะ
Uber
ใช่
ปั่น Uber ไม่ได้ทำให้เราได้ visa นะคะทุกคน
ใช่ เราก็ต้องรู้ว่า skill ที่ประเทศนั้นต้องการมันคืออะไร แล้วเราก็ต้องไปให้มันถูกจุด
จริงๆ skill ที่มันยั่งยืน
ที่มันแบบเป็นดู sustainability ของเราและประเทศเขาด้วย คือถ้าเราแผนดีปุ๊บ โชคมันก็จะมาเองเพราะว่าเรามีการวางแผนที่ดี
มันไปได้เองใช่ ใช่เหมือนเราเตรียมตัวไว้ดีอะดังนั้นคือพอสมมติว่าพอเราตัดสินใจว่าเออเราจะทำ1
นั่นเป็น ใช่ อืม
2 3 4มันก็จะ
อืม
เป็นไปตามนั้นไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกอะอย่าฟังเอเจนต์เยอะคือบางเอเจนต์อะ
ถูกครับ
ก็ไม่ได้รู้ดีจริงคือเราไม่ได้ว่าทุกคนแต่เราแค่พูดว่าถ้าสุดท้ายเราจะไปปรึกษาเอเจนต์นะควรมีอะไรไปในมือก่อนเพื่อจะไปคุยกับเขาเพราะถ้าเราไปคุยโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยไม่มีอะไรในมือเลยไปคุยอะเขาพูดอะไรมาเราก็ฟังหมดเชื่อหมดถูกปะซึ่งสุดท้ายอะ
ใช่ ถูกต้อง
eventually มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้หรือกฎเปลี่ยนไปแล้วก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่อันนี้เรา เข้าใจนะ เพราะเราตอนเราก่อนมาเราก็มองว่าเอ้ยการมาต่างประเทศมันต้องแบบมีขั้นมีตอนที่จะต้องผ่านเอเจนต์อะ แต่ซึ่งจริงๆแล้วอะ เราทำเองก็ได้ ในหลายๆอย่างอะ
อืม
มันก็เหมือนประเทศอื่นทั่วไปมันก็เหมือนอยู่ไทยนั่นแหละแต่มันแค่ว่า
อืม
กฎมันแค่เพิ่มขึ้นมา จุดเนี้ยเราต้องแค่เสียเวลาของตัวเองอะไปอ่าน
อืม อ่านมันเท่านั้นเอง
และเข้าใจมันว่าเขาต้อ่งการอะไรจากเรา
ใช อ่ะน้องตั้มเคยอยู่ที่นี่แล้วก็ย้ายไปนิวซีแลนด์แล้วก็กลับมาเที่ยวที่นี่ตอนนี้อย่างเงี้ยมีความเหมือนความต่างกันไหมยังไง
หลักๆเลยที่แบบเรารู้สึกตกใจที่นิวซีแลนด์เนาะเพราะว่าเราอยู่ออสยิ่งเป็นเมลเบิร์นอะเป็นเมืองใหญ่ใช่เปล่า
อ่า
มันก็จะมีแบบทุกอย่างพร้อม Public Transportation ก็ดีมาก
อืม
ดูไม่ลำบากในการเดินทางไปไหนยิ่งเราแบบเราไม่ขับรถมาก่อนอะเนาะ
อืม อ่า
การอยู่เมลเบิร์นน่ะทำให้เราแบบ รู้สึกสะดวกสบายอะ
ไม่ยาก
ช็อปก็ครบ
เดินทางง่ายทุกอย่างง่าย
เสื้อผ้าก็หาซื้อง่ายแต่พอไปนิวซีแลนด์อย่างเงี้ย
อ่า <chuckles>
หนึ่งเมลเบิร์นคือเป็นเมืองที่ค่อนข้างแฟลตเนาะเนินไม่ค่อยเยอะแต่
เออ
Auckland ก็คือเนินเยอะมากแล้ว Public
เนินไม่ใช่เนินเล็กๆด้วยถูกไหม
เนินแบบเหมือนเดินขึ้นเขาคิชฌกูฏอะค่ะ <laughs> ถ้านึกภาพไม่ออก
<laughs> เขาคิชฌกูฏ เราคือปีนเขาคิชฌกูฏกัน
แล้วแบบอพาร์ตเมนต์แรกที่เราไปอยู่ก็คือแบบอยู่บนสุดเนิน
อันนี้คือสาเหตุที่น้องตั้มน้ำหนักลดหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่เพราะทำงานหนักนะ <laughs>
ก็ด้วยแต่แล้วคือเขาก็ไม่มี tram อะเนาะในเมืองก็แบบมีแค่แบบ bus ซึ่ง ตารางเวลามันก็มีอะนะ
ไม่แน่นอน
แต่ก็บางครั้งก็แบบเดี๋ยว cancel อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามีแอปมีอะไรอย่างเงี้ยมาให้เช็คได้อ่า
มีแอปมีแอปมีแอปแต่มันก็ถามว่าดีกว่าไทยไหมก็ดีกว่าเยอะนั่นแหละ
ก็ยังดี
<chuckles> ดีกว่าเยอะ
กว่าไทยอยู่ดีคือแม้ว่าจะแย่กว่าเมลเบิร์นยังไงแต่ก็ยังดีกว่าไทยอยู่ดี
ก็ดีกว่าเยอะ <chuckles> อยู่ดี
โอเค
อา
อ่าแล้วเรื่องแฟชั่น
เรื่องแฟชั่นก็ไม่ค่อยต่างกันนะเอาเรื่อง
เหมือนกัน
ถ้าคนในเมืองก็แต่งตัวคล้ายๆกันแบบเป็น minimal แบบ ไม่ได้จี๊ดจ๊าดแต่ถ้า Wellington จะต่างกันไปเลย Wellington ที่ เขาจะแต่งตัวแบบค่อนข้าง street ก็คือแฟชั่นจ๋า
อยากเห็นเลยอ่ะ
เราชอบนะเพราะเมืองเขาจะดูแบบดูแฟชั่นแล้วก็เมืองจะแพ็กๆอะจะเหมือนไต้หวัน
อ่า
แต่จะเป็นแบบฝรั่งอะ
ไต้หวันฝรั่ง
ใช่เป็นไต้หวันเวอร์ชันฝรั่ง
แม่เจ้ามันต้องไปแล้วไหมเนี่ย
แล้วแต่งตัวแบบ แล้วแต่งตัว street street ซึ่งตอนที่เราไปครั้งแรก Wellington อะคือตอนเราไปเลือกตั้งตอนที่ประยุทธ์ได้มาเป็นรอง
รอเลือกตั้งประยุทธ์นะหรอเลือกตั้งลุงได้
เลือกตั้งที่ประยุทธ์ ตอนที่ลงได้น่ะ
นี่คือน้องตั้งไปเวลลิงตันเพื่อเลือกตั้งเลยเหรอ
ตอนนั้นประธานนุไทยที่ Wellington เพื่อเลือกตั้ง
อ๋อ
แล้วเรารู้สึกเราชอบ Wellington มากเราก็เลยย้ายกลับไปอยู่ตอนนั้นสุดท้ายเราก็ต้องกลับไป
อ่าอ่าอ่า
Auckland อยู่ดี <chuckles>
มันหนีไม่พ้นไงดวงมันจะได้
อาแต่ว่า vibes หรือ มุมมองของคนเราว่าคนนิวซีแลนด์ยังมีความ polite และให้เกียรติเรามากกว่า
เราว่าด้วยความแบบได้อยู่กับธรรมชาติเยอะๆนะอย่างเพิ่งกลับมาจากแทสมาเนียใช่ป่ะก็รู้สึกว่าเออคนที่นั่นแบบ
อืม อืม อืม
nice มากอธิบายอะไรแบบใจเย็นเป็นมิตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่คนที่นี่คือแบบกลับมาคือเท้ามาเหยียบที่นี่ไม่ทันถึงเท่าไหร่เลยนะแม่งบีบแตรด่าแล้วอะ <laughs> แบบ
ใช่ อืม อืม จริงเพราะว่าเราคิดว่าเพราะนิวซีแลนด์มัน diversity ค่อนข้างมากเพราะว่ามันมีคน Asian ที่แบบไปตั้งรกราก
เยอะ
มานาน
เหมือนกันก็นานอ๋อไม่แล้วเขาก็คือเขา
พอๆกับออสเตรเลีย
respect แบบคืออย่างเราถ้าว่าให้พูดเขาเคยบอกว่าให้ดูว่าแบบเขา
อืม
treat คนพื้นเมืองเขายังไงคือเขาแบบ
ใช่
treat คนแบบดีมากมีช่องมี channel มีอะไรเงี้ยคือค่อนข้างดีแต่ในขณะที่ถ้าสมมติว่าอย่างที่นี่อย่างเงี้ยก็คือเป็น
อืมๆ อืม
aboriginal ใช่ปะมันก็แบบมันก็ต่างกัน <chuckles> ก็จะรู้สึกว่าแบบมองว่า
อืมๆ อืมใช่
aboriginal แบบ คือให้อภิสิทธิ์ให้การอะไรอย่างนี้นะแต่ลึกๆก็มีความพูดไม่ถูกอะมีการแบบแบ่งอะ
อืม อืมๆ ถามว่ามันก็มีไหมเรื่องการเหยียดเชื้อชาติมันก็มีทุกประเทศแหละ
มันก็มีอยู่แล้ว
แต่ถามว่า ถ้าเทียบกับนิวซีแลนด์กับออสเตรเลียเราว่านิวซีแลนด์เนี่ยค่อนข้างจะ polite แล้วก็
ดีกว่า
treat เราเหมือนกับคนทั่วไปมากกว่าแล้วตอนที่เรากลับมาเที่ยวครั้งเนี้ยเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันแปลกไปจากรอบแรกหรือไม่ก็เราชินกับคนที่นิวซีแลนด์ไปแล้วทำให้เมื่อตอนเรากลับมาเรามองว่าเฮ้ยมันดูค่อนข้าง
ถูก นิวซีแลนด์ไปแล้ว
unsafe ไปสำหรับเรา
ที่นี่ใช่ไหม
หรือเพราะเราไปเดินที่ผิดด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าเราไปเดินที่ Flinders
ไปเดินแหล่งที่มีเพื่อนๆเราเต็มไปหมดไง
ซึ่ง แล้วยิ่งคืนวันศุกร์อะมันก็แบบเต็มไปด้วยแบบคนเมาคน homeless แบบ
หลังๆมาเพื่อนๆเราก็เอิกเกริกขึ้นเรื่อยๆไม่เพราะว่าโดยเฉพาะในเมืองเมลเบิร์นนะเหมือนกับเขาเพิ่งจะย้ายศูนย์ฉีดยาเข้ามาอยู่แถวๆตลาดวิกเว้ย
อืม อืมๆ
มันก็เลยกลายเป็นว่ามีเพื่อนๆเรามาอยู่เต็มไปหมดเลยทีเนี้ย
เขาเป็นเพื่อนเราจริงหรือเปล่า
เป็นเพื่อนๆเพื่อนๆจะมาก็บอกแล้วเพื่อนๆจะมาลักษณะเพื่อนๆจะถือขวดน้ำหวานขวดนึง
<chuckles> อืม
ฟันเพื่อนจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพื่อนจะฟันหล่อๆนิดนึง
เพื่อนๆบางครั้งก็จะมีแบบผ้าห่มติดตัวมาด้วยตลอดเวลา
บางทีเพื่อนก็จะเดินหัวเอียงๆอะไรเงี้ยชอบใส่กระเป๋าชอบใส่กระเป๋าผ้ากระเป๋าคาดด้วยงงมากพวกแบบจริงพวกนี้เขาแบบพวกขายยาพวกเล่นยาอะไรเงี้ยเป็นแบบนี้หมด
<chuckles> อืม
ก็นั่นแหละเมลเบิร์นก็คือตอนนี้มันก็น่ากลัวในจุดนี้เหมือนกัน
จริง อืมเราว่าค่อนข้างแย่กว่าตอนที่เราอยู่ตอนนั้นเราว่าเพราะด้วยโควิดด้วยแหละเพราะนิวซีแลนด์อะตอนที่ปิดด้วยโควิดอะ ความปลอดภัยก็ดูน้อยลงกว่าเดิมเยอะเหมือนกัน
กลับมาบ้านคุณนานาอีกรอบค่ะเพราะว่าสภาพวันนี้ก็คือคนเยอะมากวันอาทิตย์เราค่อนข้างเหนื่อยมากวันนี้เราก็จะถามน้องตั้มเป็นคำถามสุดท้ายน้องตั้มอยากจะฝากอะไรถึงคนที่อยากจะย้ายประเทศหรือว่าอยากจะไปนิวซีแลนด์หรือ
อือฮึหลักๆเลยก็เหมือนที่บอกตั้งแต่ต้นหรือระหว่างคลิปแล้วว่าเรื่องการวางแผนให้วางแผนดีๆว่าเราจะทำอะไรไปยังไงใช้งบเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่ทุกอย่างมันมี consequence ของมันหมดอะถ้าเราวางแผนที่ดีตั้งแต่ต้นเวลาที่ใช้อาจจะแบบสั้นลงหรือจะยาวขึ้นมันก็อยู่กับว่าเราจะไปทำอะไรตั้งแต่ต้นไปด้วย visa อะไร
ทำอะไรไปด้วย visa อะไร
ทำอะไรเพราะการไปต่างประเทศถ้าเราไม่มี visa เราไปไม่ได้
อย่าเป็นผี
อย่าเป็นผี
อย่าเป็นผีนะคะ
มันจะทำให้คนไทยทั้งมวลน่ะดูแย่วางแผนดีๆตั้งงบดีๆ วางแผนการทำงานดีๆอยากทำอะไรเรียนอะไรต่อยอดได้ไหมเป็นงานที่ต่างประเทศเขาต้องการหรือเปล่าทุกๆอย่างเนี้ยมันก็จะส่งผลให้ดวงดีๆอะเข้ามาด้วยเพราะเราวางแผนให้ดีทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายทุกอย่างมันใช้เวลาทุกอย่างมันใช้เงินแค่มีความอดทนวางแผนและตั้งใจมี passion กับมันแล้วมันก็จะส่งผลที่ดีต่อเรา
มงมากคำตอบมงมากแล้วเรื่องภาษาอย่างเงี้ยน้องตั้มคือภาษาน้องตั้มคือแบบฝึกเพิ่มเยอะไหมหรือว่ายังไง
<chuckles> อืม อ่าเรื่องภาษานี่ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกัน
เรียนอินเตอร์มาหรือเปล่า
ไม่ครับแต่ว่าพอด้วยตัวของเราเองอะเราชอบดูสื่อต่างประเทศมาตั้งแต่เด็กเราดูรายการอเมริกันมาตั้งแต่แบบอายุ10กว่า12 13อะแล้วมันทำให้เรา absorb accent หรือภาษา ทั่วไปที่คนปกติเขาใช้อะทำให้เราเวลาออกมาพูดจริงๆอะทำให้เราดูไม่อายเขินเพราะเรารู้ว่าคนปกติเขาพูดอย่างนี้นะแต่คนไทยหลายคนก็คิดว่าเราพูดได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยสื่อสารได้แล้วแต่จริงๆแล้วพอเรามามันคนละเรื่องเพราะแต่ละประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเขาก็จะมีสแลงของเขา
ไม่ใช่ อืม
มี way ในการพูดที่แตกต่างกันมาถึงก็พยายามพูดที่มันแบบ
ไม่เหมือนกัน
basic หรือกลางที่สุดก่อนถ้าไม่เข้าใจอะไรไม่ต้องอายที่จะถามเพราะเขาก็รู้ว่าเราอะไม่ได้มาจากประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักไม่เข้าใจอะไรถามไปเลยว่าให้เขาย้ำได้ไหมทวนอีกรอบได้ไหมว่าถามอะไรมันอยู่ที่แต่ละเวลาเราอยู่ไปเรื่อยๆมันก็จะมีศัพท์ใหม่ที่คนทั่วไปเขาใช้เรียนกับมันไปเรียนกับสภาพแวดล้อมไปแล้วมันก็จะหล่อหลอมให้เรามีคลังคำศัพท์ในหัวเยอะขึ้น
มันยังไงใช่ แม้ว่าเราจะไม่ได้เรียนภาคอินเตอร์มาแต่เราก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้
อืม อืมไม่ต้องอายที่จะพูดเพราะ accent เรามันเป็นที่อะไรที่มันแตกต่างกันอยู่แล้วอะเราไม่ต้องอายเพราะถ้าเรามี
อืม
accent ที่แบบค่อนข้างแบบไทยหรือแตกต่างกับประเทศอื่นมันเป็นเอกลักษณ์มันเป็นเอกลักษณ์
ธรรมดา ใช่ไม่เราสุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆคนชาติอื่นเขาก็ไม่ได้อาย
และ อืม อืม
accent เขานะ
ใช่
แบบคนญี่ปุ่นอะไรเงี้ย accent ฟังยากชิบหายพอฟังมาถึงจุดนึงก็จะเข้าใจเองว่าอ๋อคำนี้แบบเวลาญี่ปุ่นพูดคำนี้มันแปลว่าอย่างนี้อะไรเงี้ย
อืมๆ อืมตราบใดที่เราสื่อสารได้ถูกต้องและเนื้อความมันไม่ได้ผันออกไปจนเขาไม่เข้าใจอะ
ไม่หรือแม้แต่การใช้ grammar แบบบางทีอะคือถ้ามันแบบฝรั่งเขาก็เข้าใจอะคือแม้ว่ามันจะเป็นแบบ
อืม
grammar ที่ไม่ได้ถูกแบบ grammar 100%แต่ว่ากล้าที่จะพูดแล้วสุดท้ายเขาจะช่วย correct ให้เราไปเรื่อยๆเองมันก็จะค่อยๆซึมซับแล้วก็จะได้รู้เองว่าอ๋อเวลาเขาอยากจะพูดแบบเนี้ย
จริงจริง อืม
มันแปลว่าเขาต้องพูดยังไงอะไรเงี้ยหรือเขาพูดแบบนี้มันหมายถึงอะไรอะไรเงี้ย
อืมเป็นเรื่องที่อยากจะฝากให้คนที่มีแผนหรือจะเริ่มต้นในการย้ายประเทศก็ค่อยๆวางแผนศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองได้ก็ทำระดับหนึ่งไปก่อนเพื่อจะได้ว่า เรามีความรู้เพื่อที่จะไปถามคนที่เขามาก่อนอยู่แล้วอะเพราะบางครั้งอะ
อืม
เราก็มาอยู่นานแล้วเนาะก็จะชอบมีแบบคนที่
มาถาม
เขาตั้งใจจะย้ายแต่เขาไม่ทำ research อะไรเลย
อืม
เราจะให้เราแบบไป dig ข้อมูลจากต้นมาเพื่อ provide ให้เขาเราก็
มาช่วยเขาเพราะเราก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้น
ไม่ได้ว่าขนาดนั้นแล้วบางอย่างมันก็ง่ายที่จะ
อืมถูก
search อะแค่ Google อะใช้เวลาแบบ1ชั่วโมงต่อวันแล้วก็ได้แบบลองอ่านเว็บ
หาเอง
immigration ในประเทศที่เราต้องการจะไปแล้วก็ดูว่าระบบในการจะได้ visa ต่างๆและขั้นตอนต่อไปอะมันง่ายมากน้อยแค่ไหนเราก็จะเห็นภาพเองว่าโอเคอันเนี้ยเหมาะกับเราก็ไปในตรงนั้น
เป็นยังไง แล้วก็จะบอกอีกเรื่องก็คือการย้ายมาเมืองนอกอ่ะมันไม่ได้สบายนะมันไม่ได้ง่ายนะใครที่บอกว่ามันง่ายมากมันสบายมากมันไม่จริงมันไม่ง่ายแต่มันก็คุ้มที่จะทำเพราะสุดท้ายพอถ้าวันว่าเราได้อยู่ที่นี่แล้วได้เป็นคนที่นี่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อือฮึ อือฮึ
คือคุณภาพชีวิตอะมันดีกว่าแต่ถามว่ามันโอ้โหแบบ สบายไหมอ่ะมันก็สบายกว่าแหละ
อือฮึ ทุกอย่างมันก็ได้มาจากความพยายามทั้งนั้นแหละอื
ใช่แต่มันก็ได้มาจากความพยายามมันก็ไม่ได้ได้มาแบบง่ายๆแล้วมันก็จบลงอย่างนั้นไงก็เลยนั่นแหละค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่มีฝันอยากจะย้ายมาหรือย้ายมาแล้วแล้วไปปั่น
มๆ อืม อืม
Uber ก็เริ่มหางานจริงจังนะคะทุกคนทุกคนจะได้อยู่กันได้ยาวๆก็เดี๋ยวถ้าคราวหน้าน้องตั้มแวะมาเที่ยวอีกหรือเราได้มีโอกาสไปหาน้องตั้มที่นู่นก็เราจะได้เจอน้องตั้มใหม่
อืม จะเป็น host ที่นิวซีแลนด์
ใช่น้องตั้มก็คือเป็น คนผมยาวอยู่ที่นิวซีแลนด์แล้วตอนเนี้ย ก็ขอบคุณน้องตั้มนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ส่งให้เพื่อนก็ได้ ถ้าใครที่อยากจะไปนิวซีแลนด์หรืออะไรนะคะ ก็
ครับผมถ้าเจอกันที่นิวซีแลนด์ก็ทักกันได้นะครับ
แต่ไม่ตอบนะ
แต่ไม่ตอบ
ไปแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยิง <laughs> ครับ